วันนี้น้องโฟกก็จะมาระบายสีคุณบัตเตอร์ให้ดู นี่ อันนี้คือชื่อว่าหลวงพ่อไก่ ระบายสีหลวงพ่อไก่ดูนะ
แล้วหนูเอาไปล้างน้ำมาทำไมอ่ะ
เอาก็กลัวไง แล้วก็กลัวน้ำ เพราะว่าน้ำมันขาวอยู่ เฮ้ยไหนคุณแม่ ไหนเพื่อนๆเฮ้ยดูดิ
เฮ้ย
และพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะให้ เอียดหรือเปล่านั่นไงดูของโฟกดูที่ปลา เสร็จเรียบร้อยเลย เพราะว่ามันเป็นเพื่อน
ไหนไปเอาปลามาให้ดูสิ
ได้ครับ
อันนั้นตัวอะไรครับ
ปลาฟิช เดี๋ยวดูของ ดูดิพวกใส่หัวอะไร หัวกระต่าย
กระต่าย
ใครถ่ายให้อะ แม่กระต่ายเหรอ
ครับ
แม่กระต่ายอยู่ ตอนนั้นถึงวันวาเลนไทน์แล้วก็เลย
วันวาเลนไทน์แปลว่าอะไรอะครับ
แต่ว่าวัน ที่ทุกคน เห็นน่ะแล้วก็อยากกินน่ะ
แปลว่าอะไรวันวาเลนไทน์
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตวันถ้าถึงวัน แม่บอกว่ามันถึงวันวาเลนไทน์แล้ว ถึง จะได้จะกิน ช็อกโกแลตอยากได้
เอาแล้วเมื่อวานแม่ซื้อให้ยัง
ซื้อให้แล้ว
อ้าวก็พอแล้วสิ
อร่อยมากเลยแม่
Ferrero Rocher พูดดิ
Ferrero Rocher
อืม
ขอบคุณครับแม่
ครับ